สวัสดีบรรยากาศช่วงเช้าๆครับคุณพ่อคุณแม่ครับ มาเบิ่งงัวแม่ลูกเป็นตะเลี่ยงครับมื้อนี้เอาราคาลดแลกแจกแถมเอาราคาต้นทุนก็ว่าได้ครับ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยครับไผสิรับครับจากราคาหมื่นแปดห้าร้อย มื้อนี้เอาต้นทุนไว้ก่อน เพราะว่าบ่าวตึงสิฟ้าวไปธุระครับพี่น้องครับ สิบ่ได้อยู่น้ำงัวประมาณมือสองมือนี่แหละครับ เอาไปครับมือนี้ครับจัดส่งมือนี้เด้อพี่น้องเด้อสิบหกห้าร้อย ราคาต้นทุน ฟ้าวฟ้าวครับ ส่งฟรีกับบ่เกินร้อยโลครับพี่น้องครับ แห้งใกล้แห้งดีครับตัวนี้ขายให้ราคาต้นทุนเลยครับ ถือว่าลดแลกแจกแถมกันแล้วกันครับโคมนี่ครับสิบหกห้าร้อยงัวเป็นตะเลี่ยงแห้งครับ นิสัยดีทั้งแม่ทั้งลูกเด้อหูดีเชื่องดีครับ แม่โพนดีอ้างดีออกลูกแล้วก็ยังบ่จอย แม่สูงร้อยสามสิบห้า พี่นิสัยดีครับนิสัยดี ลูกไว้สองเดือนแล้วครับลูกไว้สองเดือนแล้ว เพศเมียอย่างดีหน้าหนาครับสีกำลังเข้มเขาเข้มเขาครับลูกครับนี่เข้มเขาเข้มเขาครับเพศเมียเด้อ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยนี่คือราคาต้นทุนบ่าวตึงครับ จากสิบแปดห้าร้อยเอาต้นทุนไว้ก่อนครับมือนี้ครับเพราะว่าสิฟ้าวเดินทางไปธุระครับ ใครสนใจฟ้าวโทรหาบ่าวตึงด่วนเด้อเพราะว่าอีกมือสองมือสิบ่ได้อยู่ครับ บ่มีผู้ดูแลให้ครับ สิบหกห้าร้อยเอาทุนไว้ก่อน แม่หูดีเชื่องดีอันนี้ลูกสามยืนนะครับบ่แม่นลูกสองนะครับ อันนี้ลูกตัวที่สามยืนอยู่นี่ นี่ลูกตัวที่สามเป็นเพศเมียครับ ว่าอยากเป็นหวัดจังน้อยครับโทษขอโทษขออภัยครับ แม่สูงร้อยสามสิบห้าแม่อ้างดีโพ้นดีขนาด ลูกนั่นหนาครับแม่นี่ใช้เชื่อง เหมาะสำหรับผู้เฒ่าผู้แก่เลี้ยงเด้อครับเด้อ ผู้เฒ่าผู้แก่ เลี้ยงได้ครับแม่นี่ โคมนี่สิบหกห้าร้อยราคาต้นทุนแล้วแบ่งปัน พิกัดอย่าเกินร้อยโลเด้อพี่น้องเด้อ ไก่หลายกับบ่ได้เด้ราคานี่ต้นทุนครับอันนี้สิขายออกซื่อๆครับ สิฟ้าวไปธุระครับไม่มีพายุกับงัวแล้ว นี่ เบิ่งครับหนาดีขนาดเลย หนาดีขนาด ลูกเป็นตะเลี่ยงแห้งครับ ย่นย่นครับย่นย่น ขอพิกัดจักเศร้าสามสิบโลนี่เด้อพี่น้องเด้อ <laughs> สิบหกห้าร้อย ราคาต้นทุนแล้ว นี่ งัวดีไม่มีปัญหาหยังครับ แม่โพนดีอ่างดีเพศสีดำ เพศสีดำพวงหางสีดำให้ลูกเด็ด ถือว่าเด็ดครับลูกครับ ลูกถือว่าย่นอยู่ นี่เบิ้งครับสิบหกห้าร้อยสนใจฝ้าวโทรด่วน ราคาต้นทุนแล้วไปเก้มากะไก่เติบแล้วตัวนี้ นี่ เอาแบ่งปันครับแบ่งปันสีฟ้าไปธุระ มื้ออื่นก็สิพุ่นละอยู่แถวขอนแก่นพุ่นละครับ เดินทางตั้งแต่เช้าครับ นี่ครับด่วนนะครับเด้อบ่มีไผอยู่กับงัวครับ สิบหกห้าร้อยสิบหกห้าร้อยราคาต้นทุนแบ่งปันครับ สัมมนาคุณไปโคมนี่สัมมนาคุณไป คุณพ่อคุณแม่รีบตัดสินใจด่วน คุณพ่อก็ถามคุณแม่คุณแม่ก็ถามคุณพ่อเด้อบ่าวตึงเอาราคาต้นทุนครับ นาเลี้ยงสุดๆนาเลี้ยงสุดๆว่าบ่ขี้ลาย ว่าบ่ขี้ลายเด้อครับโคมนี่บ่ธรรมดาเด้อนี่ ลูกก็บ่ธรรมดาเด้อนี่โยนดีขนาดเด้อนี่ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ครับพี่น้องครับ อยู่ดีมีแห้งคือเก่า สวัสดีครับ